สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล้าง แอร์โฟร์ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ เนื่องจาก มันขึ้นไฟโชว์ครับ ไฟเตือน ไฟ engine ไฟเครื่องนะครับ มันโชว์ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาล้าง มาถอดล้าง แอร์โฟร์ ตัวนี้นะ ของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ถอดล้างเอง <coughs> ตอนนี้ผมก็ไปลบโค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ จะมาถอดล้างด้วยอีกทีหนึ่ง กันมันขึ้นอีกรอบหนึ่ง กันโค้ดมันขึ้น มาดูว่ามันสกปรกหรือเปล่า เพราะตอนที่เราไปเข้าคอมเช็คมา มันมันขึ้นโชว์อะ แอร์โฟร์ ครับ อืม นี่ครับ ดำปีเลยครับ เดี๋ยวจะต้องแกะกองกระเป๋าด้วย ดำปีเลย ควรจะล้างนะครับ มันก็เป็นแอลกอฮอล์ครับ สกปรกมากเลย ดำปีเลยอะ ไม่แปลกใจเลยเลยขึ้นเตือนโชว์อะ อืม นี่ครับเขม่าดำปีเลย อืมเฮ้ย ว่ากองก็ไม่ค่อยได้ถอดล้างเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถอดเป่า ดำมาก เกือบละเกือบพังละ ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ ดำมาก ไม่ได้มีทิชชู่นะ ถ้ามีทิชชู่มาเช็ดจะดีมากเลย อืมมีปะวะในรถเรามีปะ เฮ้ยโห นี่ครับ สกปรกมากเลย คันอื่นนี่คงจะไม่เท่าเรามั้งเนี่ย มันโคตรโสโครกเลย ใช้อย่างเดียวครับรถสายลุยลุยป่าอย่างเดียว ลุยป่าลุยดินลุยโคลนเจาะบาดาลบาดาลไปอย่างเดียว นี่รูเซนเซอร์โอ้โหรูเซนเซอร์ยังดำอ่ะ เฮ้ย ปลาเราขึ้นเหรอวะ นี่รูเซนเซอร์ โอ้โหดำปีเลยอ่ะ อันนี้ก็สะสะอาดแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งรอสัก ห้านาทีสิบนาทีครับ รอมันแห้งสนิทก่อนค่อยใส่ไป ก็แห้งละ อันนี้ก็รอมันแห้งเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาถอดกรองดูนะครับ ว่ากรองมันจะตันขนาดไหนครับ ผมไม่เคยถอดเลยนะ ผม โอ้โหคือกรองตันจัดนะครับ งานถึงแดกมันเยอะเกินรอบนี้ ดูดจนดูดจนงออ่ะ หืมขาดเลยอ่ะ สภาพไม่ไหวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ซื้อกรองอากาศมาเปลี่ยนใหม่นะครับโอ้สภาพไม่ไหวนะครับ อันเก่าแย่มาก คือไม่ได้สนใจเลยแล้ว นี่ก็เป็นงานเทียมนะครับ ไม่ใช่งานแท้ งานเทียม ตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาท เมื่อกี้แท้เขาบอกว่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ใส่งานเทียม อันนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนบ่อยครับใส่งานเทียม แล้วไม่เปลี่ยนกระเป๋าเอา ดูดจนยู่เลยอะ อืมเนี่ยอัตราการกินน้ำมันก็เปลืองน้ำหนักอ่ะ ดูดูดจนยู่จนหักเลยอ่ะ กรอบหมดเลย ไฟมันถึงขึ้นเตือนโชว์ นี่ครับผลจากการที่ไม่ได้ตรวจดูรถเลย ใช้อย่างเดียวครับผม แม้แต่ถอดเป่าก็ไม่เคยครับ นี่ไปซื้ออะไรกลับมาคงแห้งแล้วล่ะ แล้วก็มาใส่นะ มันมี เศษสำลีคาย อุ้ย อ้าว นี่ นี่นะครับที่เช็ดเมื่อกี้เนี่ย เช็ด แอร์โฟร์ เมื่อกี้เนี่ยโหดำมากนะครับใช้กันตั้งหลายอันเลย สกปรกมาก นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลองไปทำดูนะครับลองเช็คดูถ้าเกิดว่าของใคร ขึ้นไฟโชว์ครับไฟเครื่องครับ ไฟ engine อะไรเนี่ยที่เขาเรียก ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ลองไปเช็คดูกรองก่อนแกะกรองออกมาเป่าดูก่อน แล้วก็มาดูตัวนี้ แอร์โฟร์ แกะ ถอดออกมาล้างดูนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ